ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวกันต่อยังคงร่วมพูดคุยนะคะกับทางด้านของดร.เสถียรวิพรมหาเกี่ยวกับประเด็นเรื่องราวของพระเพศที่3นะคะจริงๆเราต้องบอกว่าก็ไม่ได้เฉพาะเจาะจงใช่ไหมคะอาจารย์ว่าคนที่จะเป็นเพศที่3เนี่ยเวลาจะมาบวชเนี่ยก็ต้องมีการกลั่นกรองก่อนในเบื้องต้น คนอื่นๆเนี่ย ปกติแต่เห็นอาจารย์บอกว่าถ้าทำความผิดหรือหนีคดีมาจะมาบวชอย่างนี้ก็ถือว่าผิดเหมือนกัน
เดี๋ยวคนก็สงสัยว่าพวกเรามาคุยเรื่องเพศนะมีเพศที่ 3เพศที่4เพศที่1ก็คือชายแท้เพศที่ 2คือหญิงแท้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพศที่3คือบันเดาะที่เรียกว่ากระเทยเนี่ยนะ
ค่ะ
เราก็พูดไปแล้วว่าเราไม่ไป สิทธิของเขาในการดำเนินชีวิต
เราก็เคารพในสิทธิของท่าน
แต่ว่าเราพูดถึงเรื่องของคนที่จะมาบวชเมื่อมีอายุครบ20 ปีเป็นต้นไปเนี่ยจะบวชเณรจะบวชชีเขาเนี่ยจะบวชเณรบรรพชาเป็นสามเณรแล้วบวชพระเนี่ย
ค่ะ อืม
ที่จริง นอกจากอนุญาตครบ20 ปีแล้วแล้วก็ตรวจสอบแล้วเป็นชายแท้แล้วเนี่ย
ค่ะ
ต้องไปดูอีกนะว่าเคยมีต้องคดีหนีโจรภัยมาไหม
อ๋อตรงนี้ด้วยก็สำคัญนะ
ขายาอะไรตรงไหนไม่ใช่ไปค้ายาบ้าแล้วก็มาซ่อนตัวอยู่ในวัดแล้วหนีมาบวชไปปั้มสีกาที่ไหนแล้วก็ไม่รู้ใช่ไหมอันนี้ละเอียดนี่เป็นข้อปลีกย่อยสำคัญย่อๆให้เราได้ฟังกันว่า
ค่ะ ค่ะ
พุทธศาสนาเนี่ยท่านป้องกันเอาไว้
ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวถ้าหลุดเข้าไปก็จะเกิดความเสียหายเหมือนที่เรามาคุยกันนะ
ค่ะ
แล้วเวลาชาวพุทธเรามองเหมือนกับว่าส่วนเดียวมองไป5 นิ้ว ส่วนเดียวมองไป10 นิ้วเหมือนกับภาษาที่ชาวบ้านเขาเรียกว่า ปลาตายตัวเดียวเน่าไปทั้งข้องอ่ะ
ค่ะ
ในวงการก็เป็นอย่างนี้
ค่ะนะคะทีนี้นะคะย้อนกลับมาถามในส่วนของพระอุปัชฌาย์นะคะที่เป็นผู้ที่บวชให้เนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นพระตุเต๋าหรือว่าพระเกก็ตามเนี่ยนะคะหรือว่าผู้ที่หนีคดีความมาแล้วก็มาบวชให้ท่านต้องรับผิดชอบยังไงคะ
เราก็ต้องให้ความสำคัญกับท่านสองเรื่องคือว่าอุปัชฌาย์ท่านมีข้อปฏิบัติอย่างที่เรียนแล้วว่าจะได้มาง่ายๆไม่ใช่จะไปสอบดื้อๆแล้วได้นะ
ค่ะ
มีตาตั้งไปสอบก็จะต้อง
มันต้องหลายขั้นตอน
โอ้
เป็น step step ไป
รู้ภาษาบาลีภาษามคธ
ค่ะ
บทสวดได้แล้วก็ รู้ข้อปฏิบัติของ การบวชได้ในความเป็นอุปัชฌาย์เป็นครูนี่นะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านเองอยู่ในฐานะที่ต้องระมัดระวังซึ่งผมว่าส่วนนี้ท่านก็ระมัดระวังอยู่แล้วเพียงแต่ว่า
ค่ะ
บางทีถ้ามีเมตตามากมันก็ไม่ได้นะ
อ
เพราะว่าอุปัชฌาย์เนี่ยจะถือว่ามีความผิดตรงไหนล่ะ
ืม
ท่านเนี่ยถือว่าเป็นเจ้าพนักงาน
ค่ะ
พอไปบวชเสร็จเกิดตุ๊ดแต๋วในวัดแล้วบางทีคนก็มาโจทย์ท่านบอกเอ๊ะพระอุปัชฌาย์เนี่ยอนุญาตได้ไงท่านก็มีอย่างน้อยก็ถูกโลกวัชชะแล้วข้อปฏิบัติของอุปัชฌาย์ท่านก็มีอยู่แล้วเนี่ยนะฮะห้ามบุคคลที่เราเรียกว่าประเภทที่3ไปบวชเนี่ยอันที่2นี่ที่ผมพูดเนี่ยไม่ได้เพื่อที่จะไป
อ่า ค่ะ อืม
สนับสนุนว่าพระอุปัชฌาย์ควรจะปล่อยปละละเลยเลยนะไม่ใช่เพียงแต่ว่าเมื่อท่านดูแล้ว
ค่ะ
มาเป็นทีหลัง ปรากฏทีหลังเช่นนายกเอ๊ะก็มาดแมนดีนี่
ค่ะ ค่ะ
แต่มาทีหลังชักจะ ดูอ่อนๆดูจากอรชรอ่อนแอน
เราสังเกตจากอะไรคะในส่วนของ
มา ไปตอนแรกก็ดูไม่มีน้ำเสียงนะฮะ
พระที่ ค่ะ
เอสหังพันเตสุจิระปณิปุตัมปิแต่มาหลังๆเนี่ยหลังจากบวชแล้วกลับมีเหมือนกับเขามีสังคมอ่ะพอไปเจอสังคมอะไรมันอาจจะมี
อืม บุคลิกท่าทาง
ที่มีซ่อนอยู่หรือเปล่า
พฤติกรรมต่างๆนะคะ
อันนี้ต้องดูให้ลึกก่อนบวชเนี่ยที่เราคุยกันเมื่อกี้นี่ว่าต้องดูให้ลึกนะฮะไม่ใช่ว่ามาแก้ปัญหาทีหลังอันนี้น่าเห็นใจท่านเหมือนกันคือมาเป็นทีหลังมันก็ว่าบางทีก็เป็นพระที่ดีๆนี่แหละ
ค่ะ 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 ค่ะ
บวชแล้ว 2-3 พรรษาอ้าว
แต่พอท่านไปเจอ
วิบากเข้าแล้วก็กรรมมันวิ่งกลับปรากฏทีหลังก็โดนจับสึกอะไรต่างๆก็มีนะก็เหมือนพระบางรูปอ่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
จริงๆก็ดีๆมีคนนับถือนะพอหนักเข้าหนักเข้าอ้าวบิณฑบาตอยู่แถวแจ้งพนะอันเนี้ยเรายอมรับไหมล่ะ
ค่ะ
ผมไม่ใช่
นะ
มาที่จะต้องพาดพิงถึงใครนะ
ค่ะ
ก็ต้องวิจารณ์เหมือนกันต้องคุยเหมือนกันว่า
อืม
ถูกไม่ถูกล่ะ
ผิดพระธรรมวินัยหรือไม่ยังไงเนี่ยนะคะ
อ้าวพระสงฆ์มีหน้าที่ที่จะต้องศึกษาปฏิบัติเผยแผ่นะครับมีเมตตามีจิตที่เป็นศูนย์รวมคือ
ค่ะ คือต้องไม่ยุ่งกับทางโลกนะ
จริยธรรมคุณธรรมศีลธรรม
ค่ะ
ยุ่งได้แต่ยุ่งในแง่การนำธรรมะเพื่อไปปัดเป่าบำบัดทุกข์บำรุงสุข
อ๋อค่ะ ค่ะ
แต่ไม่ใช่พาคนไปล้อมนั้นล้อมนี้เสร็จแล้วก็เกิดความทุกข์เนี่ยกลายเป็นคนที่เติมความทุกข์สร้างความทุกข์
ค่ะ ค่ะ
แล้วเย้ยกฎหมายท้าฟ้าท้าดินเนี่ยไม่ได้อันเนี้ย
ค่ะนะคะ
ก็เหมือนกันแหละเพราะฉะนั้นการมองปุ๊พระตุ๊ดแต๋วก็มองในองค์รวมเพราะฉะนั้นื
อ ม
หนึ่งคนที่จะบวชพ่อแม่รวมทั้งพระอุปัชฌาย์สิ่งที่เป็นกระจกส่องใจชาวพุทธก็คือศีลสมาธิปัญญาผมเนี่ยมีคนก็บอกว่าเป็นเกย์เปล่าเมื่อก่อน
ค่ะ
ตอนบวชนะบวชมา 17-18 ปีนะ
ค่ะ
ตั้งแต่เป็นสามเณรเขาเรียกบวชเรียนเขียนอ่าน
17 18 พรรษาอ๋อ
ก่อนจะมานั่งตรงนี้หายใจได้ทั่วท้องเนี่ยเพราะว่าคุณแห่งพระพุทธศาสนาผมไม่เคยลืมคุณพระสงฆ์
อืม ค่ะ
จะศึกษาเผยแผ่จะเรียนก็พระสงฆ์ก็ช่วย
ค่ะ
นะอันเนี้ยก็ต้องเราเรียกว่าต้องพิทักษ์พระพุทธศาสนาให้ถูกทางไม่ใช่ว่าเห็นอะไรเสร็จแล้วก็แหมนี่ชั่วร้ายซาตาน
ค่ะ อืม
พระสงฆ์ที่ท่านทำดี
ก็มีอยู่เยอะนะคะเออค่ะ
ปฏิบัติชอบ อีกเยอะฮะที่อยู่ในป่าในเขาอีกเยอะแต่ว่าเอาละในสื่อในช่องมีเดียที่สมัยใหม่เนี่ยพอไลน์พอ
ค่ะ
Facebook ปุ๊บเป็นข่าวปั๊บเนี่ยมันก็เป็นข่าว
ค่ะ ค่ะ
ข่าวก็คือข่าวแต่ข่าวก็จะทำให้วิกฤตตรงนั้นให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ค่ะ อืม
ผมว่าสำนักงานพุทธศาสนาฝ่ายคุ้มครองฝ่ายดูแลท่านก็ เตรียมการเอาไว้อยู่คณะสงฆ์เถรสมาคมเนี่ยท่านก็มีมาตรการก็มีมติทุกระยะระยะเช่น
ค่ะ
ห้ามพระสงฆ์มายุ่งกับการเมืองนะปี38จำได้ไหม
ค่ะ
ผิดนะเอาก็ยังมีคนไปยุ่งอยู่บางคนนี้เป็นต้น
อ่า
มันก็ต้องคุยกันในภาพรวม
นะคะ ค่ะเฮ้ยจริงๆมีหลายคำถามแต่ว่าสั้นๆนิดนึงค่ะถึงเวลาต้องปฏิรูปหรือว่าสังคายนาวงการสถาบันสงฆ์บ้านเราหรือยังคะอาจารย์
ที่บอกว่า restructure Buddhist practice นะจากกรณีนี้หรือหลายๆเรื่องนะ
ค่ะรวมๆกัน
ผมว่ามีสองเรื่องที่เราจะต้องปฏิวัติปฏิรูปต้องปฏิรูปใจเราก่อนว่าเราเป็นพุทธศาสนิกที่ดีหรือยัง
ค่ะ ค่ะ อืม
เราไม่ต้องไปมองว่าศาสนาอื่นดีไม่ดีอย่างไรมองที่ตัวเราเป็น
ค่ะ
ชาวพุทธทำหน้าที่ดีหรือยังอย่างน้อยศีลห้านะที่เจ้าพระคุณสมเด็จพระปากน้ำท่านพูดในคราวที่มีทำบุญที่ทำเนียบต้องมีศีลห้าเป็นพื้นฐานก่อนเป็นเบสิก
ค่ะ
ตัวเราก่อนมองที่ตัวเราอย่าไปโทษคนอื่นสองเรามีส่วนที่จะสนับสนุนปกป้องพุทธศาสนาหรือยังถ้าเราเป็นคนดีมันก็เป็นการไม่เบียดเบียนพุทธศาสนา
ค่ะ
เราทำชั่วส่วนหนึ่งก็เป็นการเติมความไม่ดีให้กับพระพุทธศาสนาอันที่สอง
อืม
นะครับ อำนาจรัฐสำนักงานพุทธศาสนาคณะสงฆ์เถรสมาคมก็มีการประชุมกันมีการหารือกันตรงนี้ผมก็อยากฝากไปถึงทางสำนักงานพุทธนะครับว่าเฝ้าระวังดูแลอย่างทั่วถึงแล้วก็ประสานงานกับทางองค์กรพุทธนะครับก็ต้องขอบคุณที่
ค่ะ
หน่วยหรือบุคคลที่ท่านมีเจตนาดีได้นำเรื่องนี้ขึ้นมาพูดแต่ว่า
อืม
ไม่ใช่เพียงหยิบมาเพื่อเป็นข่าวและทำลายมันเคยเกิดขึ้นืนะ
อ มค่ะ
คือคุยเรื่องเดียว
ค่ะ
ไม่คุยเรื่องบวกขออนุญาตคุยแต่เรื่องลบมีแต่พระไม่ดีพระไม่ดีจนในที่สุดบางคนนี่เปลี่ยนศาสนาไปเลย
มีแต่เรื่องติดลบ โอ้
คุยต้องคุยเรื่องลบและเรื่องบวก
เลวร้ายมากค่ะ
นะนิ้วมือเราไม่เท่ากันแต่สิ่งที่ให้เท่ากันแล้วก็ทำให้ศาสนาดำรงอยู่แล้วก็เกิดความมั่นคงคือศีลสมาธิปัญญาคือตัวเราเป็นส่วนสำคัญ
ค่ะ ค่ะนะคะโอ้โหน่าเสียดายจริงๆมีคำถามอีกเยอะนะคะอาจารย์เดี๋ยวโอกาสหน้าต้องเรียนเชิญอาจารย์อีกสักหนึ่งรอบนะคะวันนี้กราบขอบพระคุณนะคะแขกรับเชิญของเราในวันนี้ค่ะดร.เสถียรวิพรมหานะคะเลขาธิการองค์กรชาวพุทธแห่งประเทศไทยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ
และทั้งหมดนี้ก็คือรายการถอดสลักข่าวในคืนนี้นะคะหมดเวลาแล้วนะคะวันนี้ดิฉันพร้อมกับดร.เสถียรและทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนกลับมาพบกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้ในรายการถอดสลักข่าววันนี้ขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ